หมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ วันนี้เสียงวิหคนกพงศกร ขอบคุณพี่น้องพุทไธสงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสไว้มาเจอกันใหม่นะครับ ไปต่อกันที่ปักธงชัยโคราชเลยนะ งานเข้าเยอะมากๆครับ เสียงวิหคเป็นที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะสำหรับศิลปินที่มีงานเข้าเยอะขนาดนี้ แล้วก็เป็นที่พูดถึงมีกระแสที่ดีขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับกับเสียงวิหค ข้อความนี้เนี่ยได้มาจากบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับแล้วเรามาวิเคราะห์กันในวันนี้นะ อีหลาน้อยนอนอยู่เบาะหลังนะครับ พี่ๆแม่ๆบ่าวเบิร์ดก็ได้กล่าวแบบนี้นะครับ น้องอายคงทำงานเหนื่อย แล้วก็ต้องพักผ่อน เด็กเนี่ยเราต้องใช้พลังงาน เราต้องมีพลังงานให้กับเด็ก คือเด็กต้องชาร์จพลังงานตลอดเวลาเพื่อให้เด็กได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ เด็กจะไม่เหมือนผู้ใหญ่อย่างหนึ่ง คือผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะ control ตัวเองได้ แล้วก็ relax ด้วยตัวเองได้โดยอัตโนมัติ ส่วนเด็กเนี่ยจะมีการพัฒนาการตามวัยนะครับ แล้วก็จะมีการชาร์จพลังงานโดยที่บางทีน้องอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัว เช่น การเล่นกับผู้ใหญ่ การมี energy ที่พลุกพล่านนะครับ แล้วก็การที่น้องเนี่ยมีพลังเหลือล้นนะครับทำให้น้องเนี่ยเกิดความเหนื่อยล้าอัตโนมัติโดยในตัวของน้องอะนะ น้องจึงต้องพักผ่อน แล้วก็น้องจึงต้องหาเวลาเพื่อที่จะพักเต็มที่ แล้วเวลาถึงการแสดงน้องก็ปล่อยของออกมาหมดแม็กเลยนะครับ เพราะว่าน้องอาอายเนี่ยเป็นคนที่ทำงานก็คือทำงานจริง เวลาพักผ่อนก็พักเป็นตายเลยนะ เพราะว่าน้องก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ เห็นน้องอายแบบหน้าจอแบบดูแบบ alert สดใสมี energy แต่จริงๆแล้วน้องเหนื่อยนะครับ น้องก็ต้องพักผ่อนนะ อันนี้บ่าวเบิร์ดมา confirm เลยนะครับว่าอีหลาน้อยเนี่ยนอนอยู่บนเบาะหลัง คือเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็ต้องมีคนแบบพักผ่อนมีคนหลับเป็นธรรมดา แต่ส่วนคนขับรถเนี่ยบอกเลยว่าต้องอึดนะครับ แล้วก็ต้องโดบกาแฟเลย <laughs> เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราใช้สายตา แล้วก็สิ่งสำคัญคือสมองสติสัมปชัญญะนะครับ มันจะควบคู่กันไปนะ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญแอดดิวเนี่ยบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าเสียงวิหคเนี่ยเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องขับรถอย่างระมัดระวัง ถ้าง่วงแล้วก็ต้องพักห้ามขับนะครับ เดี๋ยวเป็นอันตรายแน่นอน ถ้าเกิดว่าง่วงแล้วขับเนี่ยนะไม่ดีนะ หลายท่านเลยนะครับแม่ยกพ่อยกทั้งหลายเข้ามา บอกว่าพ่อจ๋าอยากฟังอีหล่าร้องเพลงของไม้เมืองอย่าปล่อยมือ พ่อจ๋าจำได้หรือเปล่า พ่อจ๋าได้ฟังหรือเปล่า ได้ฟังหรือยังจ๊ะอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมืออ๋ออย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือเพลงนี้ใช่ไหมครับนะต้องให้พ่อจ๋า ให้น้องอายได้ร้องใหม่อีกแล้วนะครับเพราะว่านี่คือกระแสนี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้วนะ <laughs> เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับถ้าง่วงก็นอนกันเลยนะสู้ๆเดินลูกนกเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยละกันนะจะได้ไปถึงจุดมุ่งหมายนะครับบางท่านก็บอกว่ารอปักธงชัยเลย ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง นะครับ ก็ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางละกันดูรูปนี้สิบอลนกเอาอะไรมาติดเอากิ๊บมาติดผมมันน่ารักอีกแบบ <laughs> นะก็แต่ละคนก็น่ารักกันนะครับนะน้องเบิร์ดก็อัปเดตเมื่อ30นาทีที่แล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเสียงวิหคทุกท่านนะครับไปเจอกันที่ปักธงชัยโคราชนะครับยังไงก็ไปติดตามเสียงวิหคได้เลยและใครที่อยู่จังหวัดนั้นก็ไปรอดูได้เลยนะครับเพราะว่าเสียงวิหคเนี่ย เขาก็จะมามอบความสุขให้นะครับหมอลำคนรุ่นใหม่สุดอลังการงานโชว์วันนี้นะทำการแสดงที่บ้านตะคุตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานั่นเองยังไงก็ ไปชมได้นะครับใครที่อยู่ใกล้หรือใครที่อยู่ไกลก็ขับรถ ให้ระมัดระวัง ด้วยนะติดต่องานเต็มวงก็เช่นเคยครับ 0969698955 ครับบ้านตะคุตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาหมอลำเสียงวิหคพร้อมเสิร์ฟทุกท่านครับวันนี้ขอกันนี้ก่อนสวัสดีครับ